สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวการติดตั้งเครื่องตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับช้างพ่นน้ำ Signature นะครับ รุ่น Super D ครับ เวลาลูกค้าได้รับของไปนะครับ จะได้ชิ้นส่วนดังนี้เลยนะครับ มีทุ่น 3 ชุดที่เรียงกันแบบนี้เลยนะครับ มีกล่อง IMGB ครับ แล้วก็มีโครงสร้างสแตนเลสนะครับ โครงรับทุ่นและแผงนะครับ 2 ชิ้นนะครับ ตัวน็อต ชุดนี้ใส่ทุ่นครับ 20 ชุดครับ แล้วก็ใส่แผง 4 ชุดครับ รวมทั้งหมด 24 ครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ชุดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเริ่มประกอบให้ดูเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ทุ่นมันจะมาติดกันแบบนี้เลย เราก็แยกออกนะครับ เพื่อจะใส่โครงนะครับ แยกออกโดยประมาณนะครับ โดยประมาณโครงนะครับ เพื่อจะวางโครงครับ แล้วก็นำโครงนะครับ โครงที่มี mark เป็นสติกเกอร์นะครับ เอาไปใส่ด้านหน้าก่อนครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็จะมี mark สติกเกอร์ไว้นะครับ วางตามร่องตามรูที่เราเจาะไว้ให้นะครับ ง่ายๆครับ เราก็จัดน็อตวางในตำแหน่งเลยนะครับ ตรงกลางเราใส่แค่2ชุด ตัวริมนี่เราใส่4นะครับ ทุ่นริมใส่4ชุดน็อตนะครับ ประกอบคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ก็จะยากนิดนึงถ้าไม่มีคนช่วยจับครับ แต่ก็ทำได้ครับคนเดียว โดยชุดน็อตนะครับ มันจะมีน็อตอีแปะตัวใหญ่ครับ แล้วก็ ตามด้วยอีแปะตัวเล็กครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตสปริงครับ การประกอบเครื่องใช้ปากตายเบอร์ 10 ครับ โดยปกติเครื่องก็ใช้ประแจอยู่2ตัวนะครับ เป็นเบอร์ 10 กับเบอร์ 14 ครับ เบอร์ 14 ไว้ขันใบครับ แล้วเบอร์ 10 ก็ไว้ขันตัวเครื่องนี่นะครับ ครับเรียบร้อยครับ ใส่ด้านอีกด้านเลยครับ ด้านสูงนี่เป็นด้านเตี้ยครับ โครงด้านแผงสูงครับ ครับ โครงตัวด้านสูงก็ใส่น็อตให้ครบนะครับ 20 ตัวทั้งหมดนะครับ ใส่แล้วขันให้แน่นๆนะครับ ใช้ปากกาขันให้แน่นเลยนะครับ ถ้าแน่นนะโครงจะแข็งนะครับ เป็นแค่นี้ไม่ต้องกลัวครับ ไม่อ่อนแอแน่นอนครับ แข็งแรงครับ ยิ่งใส่แผงไปด้วยยิ่งแข็งใหญ่เลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็นำแผงขึ้น ติดตั้งเลยครับ ตัวแผงมี mark ของจุดที่เราเจาะรูไว้เพื่อจะใส่รูตัวโครงรับแผงนะครับ ยกใส่เลยครับ พาดเลย ยกพาดเลยครับ ครับ เลื่อนไปครับ นี่ครับน็อตตรงนี้ให้ตรงกันครับ ตัวเรา mark สติกเกอร์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เอาน็อตแผงมาใส่ครับ 4 ตัวมุมละตัวครับ ตัวนี้นะครับ ใส่แผงกับโครงนะครับ ใส่ให้ครบ 4 มุมครับ เมื่อเราใส่ครบ 4 มุมเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาสายปลั๊กของแผง MT4 นะครับ เสียบเข้ากับกล่อง IMGB ตัวนี้นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับ ครับ เมื่อเราประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยจะเป็นขั้นตอนการเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ cable tie ที่เรา เอาให้ไว้นะครับ รัด ตัวนี้ใส่ให้เรียบร้อย นี่ครับใช้ cable tie มัดสายให้เรียบร้อยครับ ครับเสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บตัว สายที่มันยาวเกินไปนะครับ ตัดให้เรียบร้อยครับ ครับเป็นงาน ที่เราเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นถึงขั้นตอนต่อไปเราเอาเครื่องไป ตากแดดนะครับแล้วก็กดสวิตช์ เพื่อประกอบแกนใบพัดเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับเมื่อเรายกเครื่องมาตากแดดแล้วนะครับหลังจากประกอบโครงสร้างอะไรเสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์หน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ มาเปิดสวิตช์ข้างหลังนะครับเป็น normal ก่อนนะครับเพื่อให้เครื่องทำงานได้เลยนะ เพราะว่าเราเสียบแผงครั้งแรกเนี่ยเครื่องจะทำงานประมาณ1ชั่วโมงนะครับเพราะมันเป็นระบบออโต้เพื่อจะใช้กับแอปพลิเคชันนะ แต่ถ้าเราอยากให้เครื่องเดินเลยให้กด normal นะครับ แต่ทุกเช้านะครับถ้าเราจะใช้เครื่องเราก็กดไปที่ออโต้นี่แหละครับเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับ ครับเครื่องทำงานเรียบร้อยครับใส่แกนใบนะครับ ตาม mark นะครับ mark เป็นสติกเกอร์นะครับก็อยู่ฝั่งสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ ตัวบ่ารองเอาตัวด้ามงัดนะครับ เสร็จแล้วก็ สวมเข้าไปนะครับ ค่อยๆสวมเข้าไปครับ ขณะที่เกลียวมันเป็นแบบเกลียวนะครับตัวนี้ เราประกอบแกนใบแบบง่ายๆนะครับเห็นไหมครับมันเดินเข้าไปเองได้เลยครับ ใช้มือประคองหน่อยก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ ใส่เรียบร้อยไปใส่ข้างหนึ่งครับ เราออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าสามารถใส่แกนใบพัดได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วเราทำให้แกนใบพัด ปลายเหวี่ยงน้อยที่สุดนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราใส่แกนใบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็มาใส่ใบพัดนะครับ ใบพัดเราใส่ตาม mark ที่ เราได้ให้ไว้นะครับ นี่1ใบ นี่2ใบนะครับ ใบพัดเราก็ใช้ ประแจปากตายเบอร์14ครับ อันนี้เราจะปิดเครื่องก่อนก็ได้ครับ ปิดเครื่อง นะครับ โอเคครับ ปกติตัวโครงนี่นะครับ มันต้องแข็งนะครับ มันจะไม่โยกเลยนะครับ ถ้าเราขันน็อตแน่นๆจะไม่โยกเลยนะครับ จะแข็งแรงนะครับ ก็ใส่แกนใบใบแรก ใบ2 3 4จนครบครับ เสร็จแล้วก็ย้ายมาใส่อีกฝั่งหนึ่งให้เรียบร้อยครับ ใส่ง่ายๆครับ แป๊บเดียว ตาม mark ที่เราให้ขีดไว้ครับ ใบที่4ครับ ใส่เรียบร้อยครับ เมื่อประกอบใบพัดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ใส่ฝาครอบนะครับ ตัวนี้ แต่ก่อนใส่ฝาครอบเรามีจระบีให้นะครับ ใส่จระบีให้เรียบร้อยนะครับ สมมติว่าผมใส่จระบีเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดฝาครอบนะครับ การปิดฝาครอบก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ แต่ยังไงต้องใส่จระบีให้เรียบร้อยครับ ก็จะประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นรูปทรงนี้นะครับ การใช้งานเครื่องก็ไม่ได้ยากครับ ก็ลงน้ำเปิดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ไปที่ด้านหลังไปที่ออโต้นะครับ แค่นี้เราเปิดเครื่องเลยครับ เปิดเครื่อง เครื่องก็ทำงานได้เลยนะครับ ระวังนะครับ ระวังใบนะครับ เปิดเครื่องงั้นครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในการประกอบนะครับ